คลิปนี้จะมาบอกทุกคนนะครับว่าเข้ายิมแค่สามวันต่อสัปดาห์ก็หุ่นดีได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับแฮกอีกแล้วนะครับที่ Buthack EasyFit ครับผมคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคนที่ไม่อยากเข้ายิมบ่อยๆนะครับแบบว่าอยากจะใช้เวลาไปกับการทำอย่างอื่นนะฮะไม่ว่าจะทำงานเสร็จแล้วเหนื่อยๆอยากจะไปกินข้าวหรืออยากจะไป hang out หรือปาร์ตี้กับเพื่อนๆอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ายังเข้ายิมอยู่นะหุ่นเรายังมีทรงอยู่นะหุ่นเรายังดีอยู่นะคลิปนี้แค่เข้ายิมสามวันต่อสัปดาห์ก็หุ่นดีได้เหมือนกันการเข้ายิมแค่สามวันต่อสัปดาห์เนี่ยแฮกจะแบ่งการออกกำลังกายเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น upper นะครับ upper คืออะไรคือแฮกอาจจะเน้นช่วงบนอย่างเดียวเลยวันแรกที่ออกเราจะเน้นแค่ช่วงบนช่วงบนด้านหน้าส่วนวันที่สองที่ไปออกจะเป็นการออก lower นะครับคือเป็นการออกช่วงล่างแล้ววันที่สามก็จะเป็นช่วงบนอีกหนึ่งรอบนะครับโดยช่วงบนอีกหนึ่งรอบเนี้ยจะเป็นด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูวันแรกกันก่อนว่า upper ในวันแรกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับโดยที่แฮกกะเวลาออกมาคร่าวๆแล้วนะครับเวลาของคนที่อยู่ในยิมที่แฮกออกแบบไว้เนี่ยจะอยู่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีโดยที่ภายในหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเนี่ยคุณจะได้ทั้งอกไหล่หน้าไหล่รวมไหล่ข้างหน้าแขนแล้วก็ท้องด้วยนะครับอีกสิบนาทีอาจจะไป cardio แบบในคลิปที่แฮกเคยบอกไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น HIIT หรือว่าโซนสามอะไรนะฮะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า upper วันแรกมีท่าอะไรบ้างครับผมไปเลยโอเคครับท่าแรกที่จะออกในโปรแกรมนะฮะก็คือท่า bench press นะฮะท่านี้จะได้อกกลางเป็นหลักเลยนะครับครับโดยท่านี้เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยจะใช้ดัมเบลหรือใช้บาร์เบลก็ได้นะฮะก็ถ้าใครอยู่ที่บ้านก็ใช้ดัมเบลไปได้อกกลางนะครับอย่าลืมนะครับมุมข้อศอกที่เคยบอกคือให้มันลงสี่สิบห้านะอย่าเก้าสิบนะตอนที่ลงเนี่ยบาร์เนี่ยให้จะวางไว้อยู่ใต้ใต้ราวนมใต้หัวนมเลยนะฮะเวลาเราจับเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าต้องจับบาร์ตรงนี้ยังไงนะถ้าเกิดสมมติแบบ basic basic เลยนะก็คือ เอานิ้วโป้ง ไว้ตรงกลางชิดกันนะฮะแล้วก็เอาไปถึงนิ้วก้อยอย่างนี้หนึ่งคืบ อย่างนี้นะ อย่างนี้สองคืบอันนี้คือ basic มากๆแต่ถ้าเกิดสมมติจริงๆก็จับให้มันประมาณหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่หน่อยนะครับเดี๋ยวดูเวลาลงนะบาร์มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ก็มือไม่เป็นงี้นะอย่างนี้มันจะเจ็บนะมานะ เห็นไหม แล้วมุมข้อศอกดูด้วยนะครับศอกจะลงสี่ห้าอย่างนี้นะ ไม่เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้จะโดนไหล่หน้าแล้วบาดเจ็บนะท่าที่สองจะเป็น shoulder press นะฮะอันดับแรกคือถ้าเราเล่นน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับเวลาเรายกขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บข้อต่อตรงหัวไหล่ได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยได้ก็คือเนี่ยคือที่เคยพูดไปเรื่องดัมเบลอันไหนคุ้มค่าที่สุดก็คือ เรายกดัมเบลขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราขึ้นมาวางอย่างนี้ เห็นไหม เราไม่วางตรงหัวเข่าเลยนะเราวางตรงต้นขา อย่างนี้ เนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นดัมเบลแบบเปลี่ยนน้ำหนักที่มันเป็นแท่งลงมามันจะวางอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมเข่าพังที่เคยบอกนะฮะโอเคแล้วพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บทีนี้เวลายกขึ้นให้เราถีบขาขึ้นฮึบ อย่างนี้ ให้ใช้แรงจากขาช่วยนะครับไม่ใช้แรงไหลอย่างนี้ยกนะ ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ทุกคนแหละฮะแต่ว่ามันบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเราจะ save แรงเอาไว้เพื่อการเล่นอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรายกฮึบฮึบนี่นะเห็นไหม นี่คือท่าเตรียมเราแล้วเราก็ยกขึ้น อันนี้คือยกขึ้นตรงๆแต่ว่าแฮกจะยกขึ้นไปให้มันเข้ามาเฉียงชิดกันด้วยนะครับ เกี่ยบางคนเวลาลงนะฮะจะลงลึกขนาดนี้เลยระวังการบาดเจ็บตรงข้อต่อแล้วก็ข้อศอกตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใครลงลึกแล้วเจ็บมากๆระวังด้วยนะอันนี้คือเก้าสิบองศาใช่ไหม ให้จะลงมากว่านั้นอีกนิดนึงนะฮะไม่ได้ลงลึกเวอร์ดูใหม่ท่าเตรียมวางบนเข่า ดีด ดีด บีบ ท่านี้มันก็จะได้ไหล่รวมเลยนะฮะโดยที่ได้ไหล่หน้าเนี่ยเป็นหลักนะครับผมแล้วหลังเราเวลาเล่นเราจะไม่ห่อตัวเล่นอย่างนี้นะฮะนี่นะครับให้จะเชิดอกไว้ตลอดนะให้จะไม่นั่งหลังค่อมนี้เลยนะ เชิดอย่างนี้ตลอดนะครับต่อไปจะเป็นท่า bicep curl นะฮะท่านี้ได้ยินกันมาบ่อยมากเห็นแฮกทำไปหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวแฮกทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเราก็เล่น dumbbell curl ปกติเลยนะครับถือท่าเตรียมอย่างนี้นะดูอีกทีหนึ่งตอนขึ้นปุ๊บหงายมือนะครับพอมือขึ้นหงาย ปุ๊บ นี่ลง ตัวไม่โยกนะตัวไม่ ตัวไม่อย่างนี้ อย่างนี้คือผิด ตัวตั้งนิ่งๆขึ้น ล็อกข้อศอกเอาไว้เห็นไหม ข้อศอกไม่ควรจะ ไปอะไรอย่างนี้นะครับอย่าลืมบิดนิ้วก้อย trick เล็กๆที่ยังบอกตอนขึ้นสุดบิดนิ้วก้อยไปทางออกนอกตัว นะ ต่อไปจะเป็นท่า hammer curl นะครับเล่นเหมือนตะกี้เลยจับอย่างนี้บิดมือข้อมือหงายอันนี้เราไม่บิดอันนี้เราขึ้นอย่างนี้เลยตรงๆนะครับ นี่ เราข้อศอกไว้เลยนะความรู้สึกจริงๆทริคเล็กๆของมันน่ะคือพอจับไม่แน่นแต่ใช่ไหม ให้ให้เรารู้สึกว่าเราแอบดันข้อศอกไปข้างหน้านิดนึงมันจะโดนมากๆ เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนเราวาดมันขึ้นมามันจะโดนตอนแรกมันจะโดนขึ้นเยอะมาก แล้วก็เวลายกนะครับไม่ อย่างนี้นะ ไม่เอานะครับ อย่างนี้ไม่เอานะเชิดอกนะครับล็อกข้อศอก หายใจ hammer curl ก็มีเท่านี้เองครับ lateral raise นะฮะคือไหล่ข้างนี่เองยืนเล่นหรือนั่งเล่นก็ได้แต่แฮกนั่งเล่นนะครับปึ๊บ นี่ นี่นะครับข้อศอกอยู่เหนือกว่าปลายมือนะ เวลาเราเล่นน้ำหนักที่เบาเนี่ย พอมันไม่หนักมากอะเวลาเราขึ้นก็จะอย่างนี้เลย เห็นไหมมันแทบจะไม่งอข้อศอกจริงๆนะแล้วก็บิดข้อศอกขึ้นกับปลายนิ้วก้อยขึ้นนะครับ เห็นไหม แขนแทบจะตึงเลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่านี่เป็นน้ำหนักที่เยอะให้งอข้อศอกมากขึ้นนะครับอย่างนี้ จะกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะเป็น feel นี้ แต่ว่าไม่งอขนาดนี้นะ ไม่งอขนาดนี้นะแค่นี้นะ แล้วเราก็วาดขึ้น จับไว้แค่นี้ เวลาถือแค่นี้ ทำนะครับอย่ายึกไหล่อย่างนี้ขึ้นแล้วค่อยทำนะมันจะไปโดนหนอกแล้วปวดคอด้วยนะพยายามให้ไหล่เราอย่ายกขึ้นถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนกดไหล่ไว้เลยนะครับอย่างเงี้ยตรงนี้ รอบข้างกดกดเอาไว้แขนเนี่ยคือออกไปทางด้านข้างนะครับไม่ได้ขึ้นมาด้านหน้านะลองดูด้านข้างดู เห็นไหม ท่านี้ก็เป็นท่าเล่นอกอีกท่าหนึ่งนะครับ Cable Crossover นะก็เวลาเราเล่นนะครับ ให้ก้าวขาข้างที่ถนัดมาด้านหน้านะ เราย่อเข่าลงไปนิดนึงเอามือลงมาทีละข้างปึ๊บปั๊บแล้วองศาตอนนี้ลงนะก็จะลงไปสี่สิบห้าองศา ตามอย่างนี้ นี่นะครับแล้วแฮกก็จะเชิดอกไว้ตลอดนะครับดูนะ ตอนที่เข้ามานะครับเราจะไม่ดันไว้ข้างหน้าตรงๆนี้นะเราจะบีบมันเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเล่นท้องข้างได้เลยเล่นท้องข้างคราวนี้เราถือดัมเบลไว้ด้านด้านข้างตัวนะครับ สมมุติว่าถือข้างซ้ายเราได้ข้างขวานะทีเนี้ยถ้าเราถือดัมเบลหนักข้างนี้ก็แปลว่าตัวเรามันถูกถ่วงไปฝั่งนี้ถูกไหมครับถ้าเราปล่อยไหลไปไม่เกร็งเอาไว้ทีนี้เราจะใช้แรงจากตรงหน้าท้องด้านข้างนะครับเป็นแรงบีบให้เราไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกับดัมเบลนะปึ๊บ เราจะไม่ใช้แขนยกขึ้นมานะครับถ้าใช้แขนยกมันจะเป็นอย่างนี้ไหล่มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่เราเราไม่ใช้แขนยกนะครับเราออกแรงจากตรงนี้นะข้างนี้เราถือไว้แบบไม่ต้องกำเหมือนที่เคยบอกนะครับที่ถือเกี่ยวไว้ ปึ๊บ ท่านี้เทคนิคก็คือให้จะเขย่งปลายเท้าข้างตรงข้ามกับดัมเบลขึ้นนิดนึงนะครับ ตอนปล่อยให้ออกแรงต้านไว้ด้วยนะไม่ใช่ปล่อย อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องต้านไว้ตลอดนะมันจะบาดเจ็บด้วยนะบีบ ใช่ เสร็จแล้วก็สลับข้างถือข้างขวาได้ข้างซ้ายถือข้างซ้ายได้ข้างขวาถือข้างขวาเขย่งปลายเท้าซ้ายถือข้างซ้ายเขย่งปลายเท้าขวาเขย่งนี่คือเขย่งนิดเดียวนะไม่ใช่เขย่งแบบหูเวอร์อะไรขนาดนั้นนะเขย่งนิดเดียวบีบ พอเราออกแรงลงหน้าท้องด้านข้างปุ๊บแล้วเราหายใจออก เวลาทำนะครับหลังจะไม่งออย่างนี้แล้วเราทำไม่เอานะเรายืนหลังตรงเชิดอก ต่อไปจะเป็นท่าเล่นกล้ามท้องนะครับกล้ามท้องอันนี้ให้จะใช้ตัวเชือกใช้ตัวเชือกนี้ผูกไว้กับตัวเคเบิลนะครับให้นั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นอย่างนี้ให้จับอย่างนี้โดยที่ตอนที่เล่นนะครับเราแค่อาจจะค้างท่านี้ไว้แล้วลง แบบนี้จะไม่ค่อมหลังจะไม่ค่อมนะน่าจะเชิดอกไว้แต่ไม่ถึงขนาดแบบนี้นะแต่ว่าไม่ให้มันค่อมนะครับแล้วก็จะล็อกมือตัวเองไว้แบบนี้เพราะจะเอาเชือกไว้หลังหัวอย่างนี้นะครับจะไว้อย่างนี้ล็อกไว้เวลาลงนะจะไม่จะไม่มีการทำอย่างนี้นะ แต่ว่าจะลงไปทั้งตัว ลองดูนะพอดึงลงมานิดหนึ่งพอเราดึงลงมาให้มันงอข้อศอกนิดหนึ่งอย่างนี้แล้วนะครับเราโน้มตัวมาด้านหน้านิดหน่อยก้นแอนเราล็อกมือไว้ท่านี้นะแล้วเราใช้กล้ามหน้าท้องบีบลงไป เราจะล็อกแขนนะครับขยับแค่ตัวอย่างนี้ โน้มตัวไปด้านหน้าล็อกแขนขยับแค่ตัวลงไปให้หัวเกือบชิดพื้นเลยคือบีบกล้ามท้องเต็มที่ แล้วก็คลาย นี่นะครับประมาณนี้นะท่านี้คือได้ท้องเน้นๆเลยนะครับเล่นตามน้ำหนักที่แต่ละคนไหวนะครับโอเคโอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ upper วันแรกนะครับท่าละสี่เซตนะถ้าเกิดทำทุกท่าท่าละสี่เซตแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราออกไม่ไหวหลังๆแรงเราแบบหมดแล้วโฟกัสอะไรไม่ได้แล้วให้เล่นท่าละสามเซตก่อนนะครับแต่ที่แค่คิดเวลาให้คร่าวๆเนี่ยคือท่าละสี่เซตเซตหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณสองนาทีทั้งหมดเนี่ยแปดท่าตีปัดขึ้นเป็นท่าละสิบนาทีนะครับท่าละสิบนาทีแปดท่าก็แปดสิบนาทีก็หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับก็ลองดูกันนะครับว่าทำไหวกันไม่ไหวถ้าไม่ไหวให้ทำเดี๋ยวท่าละสามเซตก่อนนะส่วนแต่ละท่าเนี่ยให้ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ทีทั้งนั้นเลยนะครับอยู่ที่ว่าน้ำหนักที่เราจะเลือกใช้นะครับถ้าใช้น้ำหนักที่เบาก็ทำอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ทีไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดใช้น้ำหนักที่อยู่กลางๆก็ทำ สิบสองถึงสิบห้า แต่ใช้น้ำหนักที่หนักก็อยู่ที่ แปดถึงสิบ ทีเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราว่าเราอยากจะให้กล้ามเราเป็นยังไงนะครับก็ลองไปทำกันดูนี่คือ upper สำหรับวันแรกออกแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกแฮกกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจบอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวรอไปดู อี พี หน้าว่าช่วง lower เราจะออกอะไรกันบ้างนะครับแฮกก็ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe กด Follow กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อแฮกอัพคลิปอะไรไปจะได้ติดตามกันนะครับและใครอยากดูคลิปแบบไหนอยากเห็นคลิปแบบไหนคอนเทนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกแฮกไว้นะครับใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกแฮกไว้ได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับบ๊ายบาย